กับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ก็อยู่ในศึก ยูโรป้าแชมเปี้ยนลีกนะ วันนี้ก็จะมาทำการวิเคราะห์ข้อมูล หาข้อมูลแล้วก็หานักเตะที่คาดว่าจะได้ลงในวันนี้นะ รวมถึงให้ทัศนะบอลด้วยในส่วนตัวผมนะครับ ก็ก็ยอมรับความจริงนะ ช่วงนี้ผมวิเคราะห์ไม่ค่อยดี ฟอร์มไม่ค่อยดีเลย แต่นักลงทุนท่านใดก็ คิดว่าผมวิเคราะห์ไม่ดีก็สามารถสวนได้นะครับ วันนี้มาอยู่ในส่วนของยูโรป้าแชมเปี้ยนลีกผมก็ได้เลือก สอง ทีมใหญ่ๆ สอง ทีมดังๆ ในศึก พรีเมียร์ลีกนะ มาวิเคราะห์ในส่วนของอาร์เซนอลนะครับ กับแมนยูไนเต็ดมาดูกันก่อนเลยเป็นยังไงกันบ้าง ก็ในส่วนของ แมนยูไนเต็ดวันนี้นะ บุกไปเยือนของนิโคเซียนะครับ ราคาเปิดมาที่ลูกครึ่งควบสองนะ ราคาไหลขึ้นนิดหน่อยนะ ไหลน้ำนะ ก็เป็น ลูกครึ่งควบสองบวกสิบนะครับ ในส่วนของอาร์เซนอลอาร์เซนอลก็เปิดบ้านรับการมาเยือนในส่วนของอาร์เซนอลมีไนวา อ่าโบโดกิมนะครับ ราคาไหลนะจากลูกครึ่งควบสองเป็น สองลูกลบสิบนะครับอาร์เซนอลเตะตีสองแมนยูเตะ ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับ มาดูคู่คู่แรกกันก่อนเลย คู่แรกเอ่อนิโคเซียกับแมนยูไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ อืมแล้วก็ ต่อแพงไหมผมว่าราคานี้ ก็สมน้ำสมเนื้อนะครับ เพราะว่าลีกค่อนข้างต่างกันค่อนข้างเยอะ มาดูในส่วนของห้า ห้านัดหลังสุดในส่วนของนิโคเซียกันก่อนเลย นิโคเซียก็ แมตช์แรกก็เปิดบ้านชนะ สามสอง นะครับ ลานาก้า แล้วก็ในส่วนของในลีกนะ บุกไปแพ้ในส่วนของลิมาซอนนะครับ สองหนึ่ง สองแมตช์ล่าสุดก็เปิดบ้านชนะในส่วนของพาราลิมนี่ สี่ศูนย์ แมตช์ล่าสุดก็บุกไปชนะของ คาตอโกเปียนะ สองศูนย์ ในส่วนของยูโรป้านะ ยูโรป้าก็ แพ้เปิดบ้านแพ้เชอรีฟนะครับ แล้วก็บุกไปแพ้ในส่วนของเรอัลโซซิดาดอืม คือสองทีมที่เอ่อทีมเอ่อ นิโคเซียกับแมนยูนะ เคยเจอ เคยเจอมาแล้วเหมือนกันก็คือในส่วนของเชอรีฟนะอืมแต่นิโคเซียแพ้แต่แมนยูชนะเชอรีฟ เราก็จำสถิติตรงนี้มาวิเคราะห์ได้นะ เพราะว่า มันทีมที่เคยเจอกันแล้วอาจจะมีผลต่อแบบทำให้เราวิเคราะห์ฟุตบอลง่ายขึ้นนะ ในส่วนของแมนยู ห้านัดหลังสุด ห้านัดหลังสุดแมนยูก็บุกไปชนะเลสเตอร์ หนึ่งศูนย์ แมนยูชนะอาร์เซนอลเล่นในบ้าน สามหนึ่ง นะครับ เล่นในบ้านแพ้เรอัลโซซิดัก หนึ่งศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะเชอรีฟ สองศูนย์ แมตช์ล่าสุดก็ เปิดบ้านนะครับ แพ้แมนซิตี้ เออบุกบุกไปแพ้แมนซิตี้ หกสาม อืม ผมมองแบบนี้นะ ผมมองคิดว่าเนี่ย แมนยูอ่ะเคยเจอกับเชอรีฟแล้วแมนยูชนะ แต่ในส่วนของ ในส่วนของนิโคเซียเนี่ยแพ้ ผมว่าคู่นี้ตัดสินใจง่ายๆเลย ตัดสินใจจาก head to head ของเชอรีฟได้เลยนะ อืม ตัดสินใจไม่ยาก แล้วมาดูแฮนดิแคปที่แมนยูเคยต่อลูกครึ่งควบสอง ถ้าแฮนดิแคปที่แมนยูเคยต่อลูกครึ่งควบสองแล้วเป็นทีมเยือนแมนยูก็กินนะ แล้ววิเคราะห์จากราคา ผมว่าแมนยูก็มีโอกาสกินง่ายๆนะวันนี้ อืม นัดต่อไปแมนยูไปเยือนเอเวอร์ตันนะ ก็ไม่น่าจะต้องเก็บตัวมากนักนะ อืม ไม่น่าจะต้องเก็บตัวมากนัก มาดูในส่วนของอันดับตารางคะแนนทั้งสองทีมอยู่ในกรุ๊ป E แมนยูไนเต็ดแข่งไปแล้วสองชนะหนึ่ง ยังไม่เสมอแพ้หนึ่งครั้งนะครับ ได้สองเสียหนึ่ง มีสามแต้ม ในส่วนของนิโคเซียก็แพ้ทั้งสองนัดนะ อืม แข่งสองแพ้สอง ได้หนึ่งเสียถึงห้า สถิติตรงนี้น่าสนใจอีกสถิติหนึ่งก็คือว่าการเสียประตู เยอะๆของนิโคเซียเนี่ยไม่เป็นผลดีต่อเขาแน่นอน อืม เพราะฉะนั้นราคาต่อวันนี้ ลูกครึ่งลูกครึ่งควบสองผมมองว่าไม่แพงนะครับ มาดูตัวที่คาดว่าจะได้ลงของนิโคเซียกับแมนยูเต็ดนะ นิโคเซียผมขอไม่พูดแล้วกัน เราไม่ได้รู้จักทีมเขามากแล้วนักเตะฟอร์มดีๆก็ ไม่ได้มีเยอะ อืม ไม่ได้มีเจ๋งๆเลยฟอร์ม เอ่อ ranking average ranking นี้มีไม่ถึงเจ็ดเลยนะ มาดูในส่วนของแมนยูในแมนยูมาในแผน สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็น ดี เค อาร์ นะครับ แบ็คขวาเป็นดาโร่ เซนเตอร์คู่เป็นเอ่อลินเดลอฟคู่กับมาร์ติเนสนะ วารานกับแม็กไกวเจ็บนะครับ แบ็คซ้ายเป็นลุคชอนะ แล้วก็มีสำรองอย่างมาลาเซียนะ ส่วนกองกลางสามตัวนะ เป็นเฟสคาเซเมโลแล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดส ผมมองว่าแมนยูแปลกอยู่นิดนึงนะ แปลกติดตรงที่ว่า ในเกมที่มีเจอแมนซิตี้อ่ะกับใช้กลางกลางรับแค่ตัวเดียว ถูกไหม แต่ เอ่อการที่เจอทีมที่อ่อนกว่าแมนยูใช้กลางรับสองตัว แปลกๆนะ ผมแปลกๆ ตรงนี้แหละ ถ้าแมนถ้าเจอแมนซิตี้เอ่อแมนยูใช้กลางรับสองตัวมีโอกาส เปลี่ยนเกมได้มากกว่านี้ ก็เราเห็นหลายๆจังหวะที่ เอ่อ ซิตี้เจาะทางกาบซ้ายกาบขวาแล้วปาดตบเข้ามาแล้วกองกลางตามตามไม่ทันเห็นหลายๆลูก ไม่ว่าจะเป็นลูกฟิลโฟเดนลูก เอ่อเดอบรอยเปิด มันแทงง่ายอะครับ ถ้าเป็นกลางลูกสองตัวนะ มันเปิดช่อง อืม แต่วันนี้แปลกแมนยูมาแผนแปลกนะ โอเค มาในส่วนสามกองหน้าก็จะเป็นอิลังกาโรนัลโด แล้วก็มาเซียล ผมว่ามาเซียลฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วนะ อิลังกาฟอร์มก็ค่อนข้างดี ตัวสำรองก็ ก็ตัวสำรองแมนยูก็ค่อนข้างดีเป็นแรดฟอร์ดซานโช ตัวสำรองแมนยูก็มีดี อืม คู่นี้นะครับ วิเคราะห์ตามฟอร์มแล้วผมให้แมนยูนะ เพราะว่าแมนยูเหนือกว่าทุกอย่าง หนึ่งก็คือวัด head to head ของคู่เชอรีฟ แมนยูชนะ อ่า นิโคเซียแพ้นะ ผมก็เอามาตัดสินใจ สอง ก็คือนิโคเซียเสียบอล เสียประตูค่อนข้างเยอะ เสียประตูห้าลูกและยิงได้น้อย ผมก็เลยอยู่แมนยูนะ คู่แรกผมให้ไปที่ แมนยูไนเต็ดนะครับ นักเตะเจ็บก็ไม่น่าจะมีผลต่อต่อรูปเกมมากนัก เพราะว่าเป็นนักเตะที่ยังไม่ได้ลงในส่วนของ พรีเมียร์ลีกทั้งนัดเลย วันวันเดอร์เบก ดุมบัตกา หรือว่าบันวิเซกานะครับ มาดูในส่วนของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ อ่าอาร์เซนอลเปิดบ้าน เจอกับโบโดกิม ราคาไหลไปสองลูกแล้วนะคู่นี้ อาร์เซนอลห้านัดหลังสุดก็เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง นะครับ บุกไปแพ้แมนยู สามหนึ่ง ชนะซูริก บุกไปชนะซูริก สองหนึ่ง แล้วก็บุกไปชนะเบนฟอร์ด สามศูนย์ แมตช์ล่าสุดก็เปิดบ้านชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามหนึ่ง อืม ฟอร์ม ฟอร์มเยี่ยมมาก แต่วันนี้มันติดปัญหาตรงที่ว่าวันนี้ในส่วนของอาร์เซนอล อาร์เซนอลใช้ตัวสำรองเล่นค่อนข้างเยอะ เพราะว่าแมตช์ต่อไปเนี่ยอาร์เซนอลจะต้องไปเจอในส่วนของลิเวอร์พูล ผมคิดว่าตัวจริงของอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นในแมตช์นี้เลย ผมว่าพักนักเตะยาวๆเพื่อไปเอาชนะแมตช์หน้าแล้ว อ่าพอเขาชนะแมตช์หน้าเนี่ยเขาจะยังคงเป็น ที่หนึ่งของตารางนะครับ มาดูในส่วนของโบโดกิมกันบ้าง โบโดกิมก็ห้านัดหลังสุดก็ บุกไปเสมอ ไอโอเฟน หนึ่งหนึ่ง นะครับ เปิดบ้านแพ้ ไอ เอล สามสอง อ่าบุกไปแพ้ ไอ เอล สามสอง แล้วก็เล่นในบ้านชนะซูริก สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็เสมอเฮา เกซุน หนึ่งหนึ่ง บุก เอ่อแมตช์ล่าสุดก็บุกไปชนะลีดส์คัตตอม สี่หนึ่ง ฟอร์มก็ดีเฉพาะในลีกนะครับ โอ้ไม่ดีในลีก ในลีกก็ฟอร์มไม่ดี โบโดกิมในลีกฟอร์มไม่ดี ฟอร์มบนถ้วยก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง ก็ถือว่าไม่ดีมากนะครับ แต่ฟอร์มในลีกของโบโดกิม ไม่คงเส้นไม่คงวาเลยนะตอนเนี้ยอืม มาดูอันดับตารางคะแนนครับ ทั้งสองทีมอยู่กรุ๊ป A นะครับ โบโดกิมก็แข่งไปแล้วสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งได้สามเสียสองนะ มีสี่แต้ม ฟอร์มไม่ได้ดีมากนะ อืม ถ้าวัดจากลูกได้เสียในส่วนของอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลแข่งไปหนึ่งชนะหนึ่งได้สองเสียหนึ่งมีสามแต้ม คือผมมองอย่างนี้ แมตช์ที่อาร์เซนอลไปชนะ ซูริกอะอาร์เซนอลใช้ชุดสำรองแทบจะบอกว่าสำรองมากๆเลย คือเออผมผมนั่งดูแล้วผมรู้สึกว่า เกมมันออกมาสูสี เพราะว่าแต่แต่หมายถึงว่าการครองบอลอาร์เซนอลเหนือกว่าเยอะๆ ขนาดอาร์เซนอลใช้ชุดสำรองเล่นอะ อัตราการครองบอลหรือว่าการครองบอลการครองเกมอาร์เซนอลน่ะเหนือกว่าเห็นได้ชัด เป็นซูริกที่หาลูกโต้กลับมากกว่า อืมผมว่า ถ้าชุดสำรองอาร์เซนอลครองบอลได้แบบนี้ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ มาดูในส่วนของอาร์เซนอลมาในแผน สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นทูเนอร์ แบ็กซ้ายเป็นเทียนี่ เซนเตอร์คู่เป็นเทมิยสุคู่กับโฮลดิ้งนะครับ แล้ววันนี้แบ็กขวาใช้เป็นซัวเรสนะซัวเรสฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่น เพราะว่าอาร์เซนอลมีนักเตะเอ่อเขาเรียกว่าแบ็กขวาค่อนข้างหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นเบนไวท์เทมิยสุนะอืมแล้วในส่วนของกองกลางวันนี้ใช้เป็นวิเอล่าโลกงกาและโอเดงกานะครับ ก็ชุดนี้ก็โอเคอยู่นะน่าจะเอาโอเดงกามาเป็นประคองเกมแดนเอ่อประคองเกมแดนกลางสั่งเกม แล้วเอ่อสร้างไอเดียในเกมรับแล้วแล้วก็เกมรุกนะครับ ในส่วนของ สาม กองหน้าจะเป็นมาร์ติเนลลี่ เอ็นเคเทีย แล้วก็มาควินยอสมาควินยอสฟอร์มดีนะ แมตช์ที่แล้วก็ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแต่ว่าในลีกยังไม่ได้รับโอกาส แต่ผมมองว่ากองหน้าตอนนี้ผมติดแค่ เอ็นเคเทีย นะ เอ็นเคเทีย มันได้แค่ในส่วนของลูกขยันนะ แต่ลูกแบบโซโล่หนึ่งหนึ่งหรือลูกที่แบบ เออเขาเรียกว่ากินตัวหรือบังบอลพลิกบอลหรือลูกหม่ง เอ็นเคเทีย ยังไม่ยังไม่ทำให้เห็นนะ แต่ถ้าความฟิตชุดนี้ภาพรวมผมมองมองว่าเต็ม สิบ ผมให้ประมาณ เจ็ด นะ เพราะว่าในส่วนของผมว่ากองหลังตัวนี้ยังเป็นจุดบอดอยู่นิดนึง ตำแหน่งอื่นๆผมว่าโอเค ในส่วนของโบโดกิมโบโดกิมก็อืมผมขอไม่พูดมาก แต่ผมรู้สึกว่ามีตัวที่เด็ดๆสองตัวคือกองกลาง เอ่อเป็นเวสเชลเซนนะครับ กองกลาง และในส่วนของปีกซ้ายนะ เป็นโซเบเคนฟอร์มค่อนข้างดีตัวนี้ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับ ในลีกก็ฟอร์มค่อนข้างดี ก็สรุปคู่นี้นะ คู่นี้ผมคิดว่าอาร์เซนอลมีโอกาสชนะค่อนข้างสูง ข้อได้เปรียบของอาร์เซนอลก็คือเล่นในบ้าน แล้วก็ตัวตัวผมผมอาตัวสำรองชุดนี้ของอาร์เซนอลผมว่าสามารถไปเปิดเล่นอีกทีมได้เลย เออ แล้วคือเล่นอีกทีมไม่พอเนี่ยสามารถชนะสมมติ อ่า ผมสมมตินะ สมมติเอาตัวสำรองอาร์เซนอลชุดนี้ไปเล่นนะผมคิดว่าอ่าสำรองชุดนี้ของอาร์เซนอลมีศักยภาพดีกว่าทีมในพรีเมียร์ลีกอีกหลาย ๆ ทีมด้วยซ้ำผมเลยคิดว่าวันนี้อาร์เซนอลชนะนะ แต่ผมว่ามีโอกาสโดนยิง เพราะว่ากองหลังมันไม่ใช่ตัวหลัก แล้วมันเป็นการ rotation ตำแหน่งเอาแบ็คขวามายืนเป็นเซนเตอร์ อืม ประมาณนี้ผมว่าอาร์เซนอลชนะประมาณ สาม สาม หนึ่ง นะ ผมคาดการณ์นะ โอเคครับ ก็ถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ รวมถึง Subscribe แต่ท่านใดไม่ชอบก็สวนผมได้เลยนะ มันเป็นเพียงทัศนคติบอลของผมนะครับ ก็วันนี้ก็กราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ